งานธรรมกิจเป็นสิ่งเดียว ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมหมื่นพันภพชาติได้ โดยมิต้องวอนขอ เปลี่ยนแปลงทั้งเครือญาติ ผู้ปฏิบัติหน้าที่มีสิทธิพิเศษในการได้รับการปกป้องคุ้มครอง ทั้งร่างกายทรัพย์สินคนรักและจิตใจ จิตใจพระอาจารย์คือการนำพาด้วยเมตตา หวังให้ชะตากรรมของวิญญาณเวียนว่ายมากมาย ได้ออกจากกระแสแห่งเวรกรรมเข้าสู่กระแสแห่งธรรม เมื่อสภาวจิตของคนคนหนึ่งเข้าสู่กระแสใดแล้ว จะไม่มีวันไหลคืนกลับ และนั่นเองคือกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้สำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในงานธรรมกิจแห่งฟ้า ตามปณิธานที่ตั้งไว้เป็นพื้นฐาน เห็นงานธรรมสำคัญกว่างานโลก นั่นคือสิ่งที่บังคับกันไม่ได้ ต้องออกมาจากจิตเมตตาดั่งพระอาจารย์ที่แท้จริง คนเก่าจะไร้หัวใจจะทอดทิ้งงานสามภพไปอย่างไร งานสืบทอดของฟ้าก็ต้องไปต่อต้องถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ เริ่มจากเราหนึ่งคนร่วมแบกรับกับพระอาจารย์ หากเป็นเช่นนี้แล้วมีหรือชะตากรรมเล็กๆน้อยๆของเราและเครือญาติคนรักเราจะไม่สามารถผันแปร ฉะนั้นเราจึงต้องนำพาเวไนยเข้ามา